เฮ้ยทุกคนมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเว้ย คือเมื่อวาน จริงๆจะเล่าเมื่อวานแหละแต่มาเล่าวันนี้ เมื่อวานเว้ยตอนประมาณราวบ่ายสาม คือที่โรงเรียนเรานะมันจะมีสิ่งที่เรียกว่ากิจกรรมชุมนุม ซึ่งก็น่าจะมีปกตินั่นแหละ <laughs> โดยที่เราอยู่ชุมนุมการทำสื่อ บนโลกออนไลน์สักอย่างผมจำชื่อไม่ได้นะฮะ เว้ยแล้วทีเนี้ย คือมันเกิดการตกตะลึงถึง3ครั้งเลยคือ เป็น3ตะลึงใช่ คือตะลึงแรกเนี่ยคือเดินเข้าห้องไปเจอหน้าครู เฮ้ย นี่มันครูที่สอนไอทีห้องเรานี่หว่า เราก็เลยแบบโอ้ชิบหายแล้วเมื่อเช้านั่งหลับด้วยครูเขาจะรู้ไหมแล้วครูก็ทักพอครูก็ทักปุ๊บตะลึง2ขึ้นมาเลยครับทั้งชั้นทั้งคลาสเลยนะฮะ มีม.ปลายอยู่แค่คนเดียว เราเป็นม.ปลายคนเดียว ตะลึงมาก มันจะไม่มีใครตะลึงได้ยังไงกันมันเข้าไปเจอม.ต้นทั้งห้องเลย เราก็เริ่มคิดแล้วว่าเราเข้าห้องผิดหรือเปล่าวะ ครูก็บอกว่าเปล่าหรอกก็มันรับทั้งม.ปลายทั้งม.ต้นแต่ม.ปลายมีเธอคนเดียวก็โอ้ชิบหาย ฉันเป็นม.ปลายคนเดียว ตะลึงที่3เลยก็คือต่อมาจากตะลึงที่2ฉันเป็นม.ปลายคนเดียว ฉันก็เลยได้เป็นประธานเลยทีเดียวเชียวนะครับทุกคนคือ ในหัวคือแบบ คิดไว้แล้วเลยแบบฉันคิดไว้แล้วว่าแกจะต้องมาเล่นลูกไม้นี้กับฉันเพราะฉันแก่ที่สุดใช่ไหมล่ะเฮ้ย ก็ไม่มีอะไรครับอยากระบายเฉยสำหรับวันนี้ก็หายตัว